ศาลสั่งจำคุก 4 เดือน แกนนำพรรคอนาคตใหม่ คดีม็อบสกายวอล์กปี 62 ครับ
โอ้โห
แต่ให้รอลงอาญา 2 ปีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยศาลพิพากษานะครับว่าจำเลยทั้ง8มีความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะครับเนื่องจากมีเจตนาเป็นผู้จัดการชุมนุมโดยการโพสต์เชิญชวนประชาชนให้ร่วมการชุมนุมที่สกายวอล์กติด BTS สนามกีฬานะครับมีผู้เข้าร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากในวันที่14ธันวาคม62ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น
ก็อย่างที่ผมถามไปเวลา
1 ชั่วโมง 1ชั่วโมง
คือจะบอกว่าเกิดขึ้นใน1วันนี่ยังไม่ได้นะคุณผู้ชม คือเกิดขึ้นในวันนั้น
ในวันนั้น1ชั่วโมง
ใช่
จึงให้ลงโทษนะครับจำคุกนะครับอันนี้ให้จำคุกเลยนะครับคนละ4เดือนปรับคนละ 20,000 บาทแต่ครับแต่ให้รอการลงโทษไว้เป็นเวลา2ปีครับ
ที่คุณจรอ่านให้ฟังเนี่ย โทษจำคุก4เดือนปรับ 20,000 บาท ถ้าเกิดว่าเหลือแค่ประเด็นว่าปรับ 20,000 บาทเพียวๆเนี่ย อันนี้เท่าปิดสนามบินเลยนะฮะ
นั่นเนี่ยฮะ
ใช่ไหมฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะฮะ
ถ้าเอาว่า 20,000 บาทนะ
ถ้าเอา 20,000 บาทแล้วตัดเรื่องอื่นทิ้งไปเหมือนไม่มีเลยเนี่ย ก็จะเท่ากับปิดสนามบินเลยนะ
ปิดสนามบินนะครับที่ทางศูนย์วิจัยกสิกรบอกว่าเราน่าจะได้รับการสูญเสียทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นแสนล้านนะ
เศรษฐกิจ ถูกต้อง
Daily Topics อะนำเสนอเนื้อหาข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวในสื่อกระแสหลักเนี่ยก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้เหมือนกันหนึ่งสิ่งที่เราเห็นกันบ่อยมากๆและมันนำพาไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมในวงกว้าง ก็คือข่าวเกี่ยวกับการตัดสินของศาลครับ ซึ่งมันน่าแปลกขนาดไหนครับที่เราอยู่ในสังคมที่ประชาชนตั้งคำถามกับการวินิจฉัยและการตัดสินของศาลครับ แม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้เนี่ย ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นและไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ไม่สามารถจะไว้วางใจได้คุณผู้ชมอันนี้มันเป็นสัญญาณที่อันตรายมากนะถ้าเกิดว่า กระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ครับ ไม่มีเครดิตไม่มีความน่าเชื่อถือแม้กระทั่งกับประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ย มันจะขนาดไหนครับ